โอ้โห พี่น้อง ว้าว
คันโต
ถนนคอนกรีต
อ่อนซ่อนถนนบ่าวต้นบ่าวแจ๊บเอ้
เพื่อนคันโตบรรยายภูเขาเวตลอดบ่ได้ให้เบิ่งตรงซื้อนี่คนลาวบ้านเฮาบางคนอาจจะเชื่อ
ย
เสื้อเด้ภูเขาเวเสื้อเด้เออเสื้อแน่นอน
ก็ได้นะ เออแต่คนไทยเพิ่นอาจจะบ่เชื่อว่าเพิ่นเคยเห็นเด้ ถ้าคนบ้านเฮามีเสือแน่นอนบ่แจ๊บบอกเลย มีเสือแน่นอนเลยบอกไปจ้ะ ของงามบ่เลยยอมรับทุกคนโอ้โห
งามสำได้ละบ่าวแจ๊บ
งามสุดเลยบ่โบ
โอ้โห
นี่เบิ่งแน่ภูเขาข้างหน้าภูเขาข้างหน้าภูเขาข้างหน้า
งาม เป็นวิวทิวทัศน์ที่แบบว่า อัศจรรย์ใจบ่โบสิว่าออนซ่อนก็ย่านเพิ่นบ่เข้าใจอีก
อัศจรรย์ใจ แมงกีซ่อนอีกแล้ว
ออนซอน ออนซอนนะครับออนซอนนะครับ ออนซอนจริงๆครับทุกคน
ออนซ่อนถนนนี่นะบ่าวแจ๊บ
โอ้
แม่น
เขาสิว่าจะเป็นว่าแล้วบ่าวแจ๊บ
ยบ้านเราบ่มีเนาะ
ข่อยอิจฉาคนไทยบ่แม่นถนนธรรมดาเด้ สองฝากฝั่งมีภูเขาเนาะทุกคนเนาะ
เขาสิว่าจะเป็นว่า
โอ้ยผู้ใด
แต่ศรีธัญญาสิว่าจะเป็นคนไข่
<laughs>
ไฟจังได๋นี่ทุกคนเบิ่งแน่สายไฟเพิ่นเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยได้
แต่เชื่อนะว่าเพิ่นเข้าใจบ่แจ๊บเพราะว่าสิ่งที่บ่แจ๊บเห็นและก็ถ่ายทอดให้คนเบิ่งนะตอนนี้คือความสวยงามของธรรมชาติพร้อมและก็ถนนทางที่พาดผ่านไปในภูเขาเนาะล้อมรอบสองข้างทางนะบ่โบ
นี่คือถนนสระบุรีหล่มสักพี่น้องครับถนนหมายเลข21นะฮะมุ่งหน้าไปทางชัยบาดาลนะฮะบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บก็ถือว่าอัศจรรย์ใจนะฮะแปล
โอ้ โอ้ครับผม แน่นอน
ถนนหมายเลข
ว่าจะให้บ่าวแจ๊บอัศจรรย์ใจ
อัศจรรย์ใจแห้งบ่แจ๊บนี่
นี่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 ที่อาจจะใจเห็นบ่นี่นี่
อัศคานใจมีบ่
ลงเนินแล้วก็ขึ้นเนิน
บ่ คอย
ภูเขาป๊า
อัศจรรย์ใจ
ดทุกคนเบิ่งแน่ผู้
บ่าวต้น
ที่นี่คืออาเซอร์ไบจานครับ
บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บถือว่าญาติกันเว้าแล้วเนาะมี
ภูเขาเว
FC มาเปลี่ยนกันเว้าได้บ่
ภูเขาเวภูเขาเว
ฮะบ่าวต้น
บ่ต้นเชื่อเลยว่า คนไทยยังมีคนไทยบางคนยังบ่ได้เห็นถนนเส้นนี้
โอ้
เชื่อบ่
แม่นบ่
แม่น
ให้จะมาเบิ่งเลยบ่แม่นให้จะมาอวยเด้อบ่าวต้น
บ่ได้มาอวยทุกคนบ่ต้นว่าความจริงเนาะคนเฮาต้องอยู่ในความเป็นจริง
โอ
พี่น้อง้ไทยเชื่อบ่ว่ายังมีคนไทยบางคนยังบ่ได้เคยเห็นถนนเส้นนี้
โอ้เป็นไปได้นะเพื่อน
เอ้า เป็นไปได้
บางคนแม่นบ่อ้าย
บางคนบางคนบ่แม่นว่าอันนั้นไดบ่แม่นว่าทุกคนในบางคนยังบ่เคยเห็นถนนเส้นนี้
บ่แม่นว่าทุกคนเนาะ แต่บางคนมันก็สิบอกว่าโอ้ยแค่ถนนธรรมดาพวกเจ้าก็
เอ้าสมมุติว่าเพิ่น
ฮะ
มีลุงคนหนึ่งเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรน่ะเพิ่นบ่ได้เคยไปไสเพิ่นอยู่แต่จังหวัดอุดรแล้วเพิ่นสิเห็นได้จังได๋ถนนเส้นนี้เอ้าถามแหน่เอ้า
อ้าว ก็นี่แหละนี่แหละนี่บางคนมันถามว่าพวกเจ้าสองสามคนนี่ ไอ้ออนซ่อนอีหลีบ่ตื่นเต้นอีหลีบ่บ่แม่นเวอร์วังอลังการเอาซื่อๆบ่
เอ้าเป็นหยังสิบ่ตื่นเต้นของบ้านเฮาบ่มี
สุดๆเลยข่อยจะบอกเลย
ของบ้านเฮาบ่มีอ่ะแนวสิ่งที่ใดเฮาบ่เคยเห็นน่ะ
เออ เฮาบ่เคยเห็นเนาะ
ฮะ
โอ้เห็นส่ำนี้ก็ยังตื่นเต้นเห็นสหรัฐอเมริกาสิบ่หัวใจวายตายบ่เพิ่นว่า
จักแล้วบ่ได้เคยไปเนาะบ่เคยเห็น
ป๋าแต่สหรัฐอเมริกายังมาแบบว่าโอ้ถนนประเทศไทยสุดยอดเลย
โอ้ปานนั้นเพิ่นบ่
เออฝรั่งยังบอกว่าถนนประเทศไทยกว่าอเมริกาอีก
เพิ่นก็ยังว้าวๆเนาะเพิ่นเห็นเนาะ
โอ้ย
นี่นี่นี่เบิ่งลงโค้งนี่บ่ต้น
อ๋อโตพี่น้องกัน
ตอนนี้อยู่ที่กม39เห็นบ่นะ
อ๋อครับ
ถนนหมายเลข 21สระบุรีหล่มสักพี่น้องเอ้ยนะมุ่งหน้าไปทางชัยบาดาลเด้อนี่ฮะจะเห็นหลายคือรถบรรทุกเลยบ่าวแจ๊บ
ครับแม่นแม่นบ่โบแม่นครับผม
โธ่ปาโธ่ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อไป เพชรบูรณ์ภูทับเบิกเลยบ่าวแจ๊บ
ภูทับเบิก
โอ้ครับผม
โอ้ยเฮานั่งรถไปกินผัดอัน
ผัดอันใด
กะหล่ำน้ำปลาอยู่เพชรบูรณ์บ่จัก แซ่บได๋
ไกลไปบ่เพื่อน
ผัดอันกะหล่ำน้ำปลานะ
เป็นจังได๋ผัดกะหล่ำน้ำปลา
เขาว่าสุดยอดได๋
สุดยอดเลยบ่ บ่าวต้น
กะหล่ำผัดน้ำปลาซั่นนี่
ปานนั้นพุ้นติ
แซ่บ เขาว่ากะหล่ำมันหมายถึงว่ากะหล่ำมันสดนะ
นี่ บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บขอถามเจ้าสองคนเด้อ
ครับ
เจ้าเห็นถนนบ่
เห็น
สังเกตถึงความใหม่บ่ เส้นแบ่งจราจรเด้
ใหม่ตลอด
ใหม่ตลอด
คือแบบว่าบ่มียามเก่าถนนประเทศไทย
คือถนนเส้นนี้เนี่ยมีมาหลายสิบปีแล้วเด้
โอ้
เพิ่นสร้างให้รถ เพิ่นสร้างให้รถขนมัน ถนนเส้นนี้
โอ้โห แม่นบ่ บ่าวต้น
คือถนนประเทศไทยทุกคน บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใด ก็มีเกาะกลางถนนทุกคน
โอ้โห
เกาะกลางถนนนี่ ป๊าด นี่ๆ จุดพักรถทุกคน
เอ้า แล้วเกาะกลางถนนเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อหยังบ่าวต้น
นั่นแหละคำถาม
นั่นแหละคำถาม
เพิ่นน่าสิเฮ็ดทางด่วนก็ได้
โอ้โห อนาคตบ่
ทางรถไฟก็ได้ อนาคตเพิ่น เพื่อเพิ่นอนาคตเด้ วางแผนเพื่อมีลูกมีหลานเด้ ประเทศไทยมีลูกมีหลานเด้ เพิ่นวางแผนไว้
เอ้า มีดีอย่างเดียวนี่บ่
บ่แม่นเพิ่นรวยเลย เพิ่นมีถนนกว้าง มีพื้นที่กว้างแล้วเพิ่นปะไว้ซื่อแม่นบ่เพื่อน
โอ้ ประเทศอื่นก็มี ประเทศอื่นก็มีที่ดินคือกัน แต่ว่าบ่ได้คิดเพื่ออนาคตนะ บ่ได้คิดล่วงหน้า
ประโยชน์อย่างเดียวนี่บ่ บ่าวต้น
ก็มีหลายประโยชน์แล้ว ปลูกต้นมงต้นไม้เลยเนาะ
อ๋อ เอาแล้วปลูกต้นไม้เพื่ออีหยังซั่นกลางถนน
ต้นไม้ให้มันงาม มีแรงประดับประดา และรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกคนเอ้ย
โอ้ย พูดตรงหน้าพูด
ทุ่งนาบาดนี้
โถ่
ทางมานาแซงภูคอนกรีตบาดนี้
<laughs>
ทางมานาแซงพี่น้อง ภูคอนกรีตอ่ะ
นั่นๆ มาแต่ไฟฟ้ายังมันค่ำอยู่เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
โอ้ เปิดแล้ว สิมีแสงแดดเสียบ่เนาะ
นั่นน่ะ บ่แล้วมันรวย
โอ้ ครับผม
เอา ทั่วประเทศไทยบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะ
บ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน แต่เป็นแบตเตอรี่แห่งโลกเลยบ่าวต้น
โอ้
<laughs> เอ้า ถ้าเพิ่นบ่มีแหล่งไฟเพิ่นสิเปิดเฮ็ดหยังติพุ่นน่ะ
เพิ่นสิเอาหยังมาเปิดเนาะ คันบ่มี
กลางเว็นก็ยังเปิดนะ
เพิ่นแฮ่งมีหลายเลย เพิ่นยังเปิดเนาะ
เออ
ครับผม
แต่เพิ่นบ่ได้เคยโอ้อวดเลยว่าเพิ่นเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนเด้
แม่นๆๆ ผมเคยได้ยินเพิ่นเว้าได้ แต่ว่าเฮาเห็นไฟนี่เปิดแต่เช้าแจ้งทับ
เรา ถามว่า ถนนดี
ถนนดีบ่หรือบ่ดี คนนั่งมานำเฮาข้างหลังนี่หลับแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว
อุ้ย
กล้องวงจรปิดก็มีนะ ผู้ใดขับรถเร็วระวังเด้อ ระวังเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ทุกคน เออ นี่ต้นมัน ต้นอิหยังวะ
ใสใสใส ต้นอิหยังบ่
ต้น ต้นทองอุไร
ต้นทองอุไร
นี่ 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 ข้างหน้า
ใช่เพื่อน
นี่ นี่
เจ้าคือรู้จักต้นทองอุไรบ่าว
เหลืองๆ นั่น
โอ้ เอกลักษณ์เพื่อน เอกลักษณ์
คือว่าประเทศไทยเพิ่นทุกจังหวัดเด้
เป็นสีมงคลนะ
เป็นสีมงคล
สีเหลืองสีทอง
แล้วก็ออกดอกตลอด
จังซี่ บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บ อย่าฟ้าวเว้าเด้อเจ้าสองคน ข้อยสิถามเจ้า ตอนนี้เฮาเดินทางมาเกือบ 200 กิโลเมตรแล้ว
โอ้
เห็นตำรวจบ่
บ่มีนะ
บ่มีเลย บ่ยังบ่เห็นเลย ด่านยังบ่เห็นมื้อนี้
บ่เห็นติ
บ่เห็นไหน
มื้อนั้นก็คือ เมื่อกี้ก็คือเห็นอยู่
เห็น
ในไส
เพิ่นมาโบกรถให้ความสะดวกแก่ประชาชน
โอ้ โบกรถซื่อๆ เพิ่นบ่ได้มาแบบว่าอยากจับผิดได๋ เพิ่นมาโบกรถได้นั่นได๋
นั่นๆๆๆ
เลยเพิ่น เฮาเลยลืมเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมาให้ความสะดวกกับเฮา ถ้ามาคุรีนี่จดจำเลยบ่เพื่อน
เออ
เหมือนบางบ้าน บางที่
เพิ่นบ่ได้มาระรานหยังเด้ เพิ่นมาให้ความปลอดภัย แล้วก็มาอำนวยความสะดวกนะ ต้องการหยังอยากไปไสถามจังซี่นะ
โอ้
โอ้
กลายเป็นว่าเห็นเพิ่นแล้วอุ่นใจเนาะ
อุ่นใจบ่แม่นว่าเห็นตำรวจแล้วแล่นหนีเด้
โอ้ บ่แม่นบ่แม่นโอ้แม่นโอ้สุดยอด
ไอ้คนที่แล่นหนีน่ะคนที่เฮ็ดผิดระเบียบกฎหมาย
โอ้ แม่นครับ
มีสิ่งบ่ดี
ครับ
จังซั่นเด้บ่าวแจ๊บพูนๆๆ
โอ้
ครับนี่ทุกคน
มึงติเจ้าเบิ่งรถมึงนี่น่ะเบิ่งเขาที่เขาบรรทุกมึงนี่น่ะ
รถไม่ยังนะรถไม่ยังนะ รถไม่ยังนะ
ป๊าดบ่พอเด้มึงนี่น่ะ
เข่า
คนนี้คน
โอ้คุณถูกเข่าพี่น้องเอ้ย
โอ้แกบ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 
โอ้มึงนี่น่ะบ่าวแจ๊บ
เข่าได้เพื่อน
เพื่อน
พ่วง
เข่าได้
ฮะ
ยังบ่พอแล้วบ่าวต้น
เข่าได้
เข้านะ
เข่าเพื่อน
เขาใส่ร้ายเลย
เออให้มันคุ้มค่าเนาะ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดตัวนี้อันนี้
ใส่ร้ายก็ได้ทุกคนเพราะว่าถนนดี
มัน
แต่จริงๆผิดกฎหมายเด้แต่ว่าตำรวจเพิ่นอารมณ์อร่วยเด้
บ่
นะเพิ่นเห็นเศรษฐกิจคุ้มค่าเด้ในการค้าขายเห็นบ่ถนนมันก็ดีเห็นบ่เห็นน่ะ
อันนี้บ่แจ๊บบ่รู้เด้อทุกคนเด้อบ่แจ๊บบ่รู้ ครับ
นี่ๆๆเสาไฟนี่งึดหลายงึดเสาไฟนี่
โอเค
อ้าวโธ่ เอาหม้องนี่คือบ่เปิดไฟนะบ่าวแจ๊บ
เมื่อกี้น่าจะแนวบ่แจ๊บเว้านั่นแหละ บางเทื่อ
สวิตเสีย
แม่นชีวิตแสงแดดชีวิตแสงแดดบางเทื่อก็
แม่นเพิ่นลืมบ่เพิ่นย่างมาเปิดบ่บ่าวแจ๊บ
ซ้ายมือของบ่ต้นกับเป็นสวนอ้อย
เพิ่นลืมปิดบ่
เพราะว่ามันอัตโนมัติเด้
พี่น้องเอ้ย
โอ้
ไฟบ้านเพิ่น
อัตโนมัติหรืออัตโนมือ
อัตโนมัตินะบ้านเพิ่นอัตโนมัตินะบ่โบ
อัตโนมัติ
มันอาจจะมีบ่อนเสียเดี๋ยวเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ตรวจสอบเพิ่นก็จัดการหมดแหละ เพิ่นปรับปรุงแก้ไขบ่ต้องห่วงบ่ผ่านมื้ออื่นดอก
โอเคทุกคนพี่น้อง FC
นี่ๆๆๆบ่าวแจ๊บนี่
คนเราสำหรับที่นี่เนาะ
ขึ้นเขาขึ้นเขาบ่าวแจ๊บ
เพียงแต่เท่านี้
ครับ ขึ้นเขาบ่หนึงนี่
ขึ้นเขาก็ดี
โอ
จาก
ขอบคุณ FC
้
จุดนี้
ทุกคนที่มาให้กำลังใจ
ห่างจากชัยบาดาล 29 กิโลเมตร
พวกเราสามคนครับ
โอ้ครับผม
ในสิ่งที่ดีก็อยากจะนำเสนอเด้อพี่น้องไปชมได้ก็แล้วแต่
นำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ
งดงามอัศจรรย์ใจหลายนะฮะ บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บถ่ายคลิปตลอดเลย
ก็ แมนครับโอ้โหของซ่อนทุกคนเนาะก็คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากไว้ประมาณ
บ่าวแจ๊บสี่เบิ่งถนนด้วยนะ
มาโบกเบิ้งถนนหันยาวงาม
อ่ะฝากขึ้นนำ
มา
ให้เว้าในสิ่งที่เห็นความตื่นเต้นระบายออกมาในบ่าวแจ๊บ
แน่นอน ที่บ่าวแจ๊บเห็นตอนนี้นะ
ตอนไหน
อันดับแรกที่เห็นใกล้ๆนี่
มันมีจักอันดับเลยนี่
ไฟส่องสว่าง
ไฟส่องสว่างอันดับหนึ่งเนาะไฟส่องสว่างอันดับที่สอง
ไฟ ตรงกลางแมน อันดับที่สองแน่นอนอยู่แหละถนนนี่ประจักษ์ต่อตาอยู่แล้วล่ะเงาเหลือมมากๆเลยพี่น้อง
โอ้โหบ้านแบนนี่บ่
เบิ่งเนี่ย เห็นบ่ ไผเห็นขยะบ่ดิไผเห็นบ่ขี้เหงื่อเห็นบ่
เอ๊ะนี่รถเนี่ย
ใส่
นี่รถเนี่ย
รถได้นี่บ่แม่นขยะได้รถได้พี่น้องเอ้ย
โอ้หุ่น
โอ
ครับ
ตรงหน้า
งามเลย
้มีธงหน้าอีกพี่น้องเอ้ย
งามมากคนงามไม่เฮ้ย เดี๋ยวไปถ่ายให้พ่อ
ป้าฝูงงัวบ่โว้ป้าพุ่นน่ะ
ไหน
พูนน่ะโอ้ยอยากหายเด้ แผ่นกล้องบ่ทันเมื่อกี้นี่
โอ้ยอดเอาอดเอา อย่าเฝ้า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 
เต็มธงเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าตัวหนึ่งตัวเดียวได้เต็มธงนะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบ่แจ๊บอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันหลายนะบ่โบ้บ่แม่นตัวหนึ่งตัวเดียวเด้
หลายบ่หลายบ่
งัวหลายอ่ะ
งัวหลาย
แม่นเต็มธงเลยเมื่อกี้น่ะ
งัวหลายแต่งัวบ่เข้ามาในถนนเด้
บ่เข้ามาเด้
นะ
เพิ่นเฮ็ดไว้สูงเนาะทางเพิ่นเฮ็ดไว้สูงบ่โบ้
ນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ພາບ່າວແຈັບ ແລ້ວກໍບ່າວຕົ້ນມາເຫັນ ມາເບິ່ງ ມາສຳຜັດຂອງຈິງຂອງແທ້ເລີຍເນາະ ປະເທດໄທ ຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດໃນພື້ນທີ່ລົບບຸລີ ອີກຕົງໜ້າໄປເຮົາຈະໄປເບິ່ງເດ້ບ່າວແຈັບ.
ໄປເບິ່ງຫຍັງບ່າວໂບ້?
ໄປເบิ่ງພື້ນທີ່ທີ່ເປັນບ້ານນອກຂອງປະເທດໄທ.
อ๋อ ครับผม
ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດນະ ວິຖີຊີວິດຄວາມສຸກຂອงชาวบ้าน ທີ່ເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງ ເຮົາຈະເຂົ້າໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ກໍລອງຕິດຕາມເบิ่ງເດ້ບ່າວແຈັບ.
ແມ່ນໆ ครับ แม่นครับ
ເບິ່ງເດ້ບ່າວແຈັບ ຖະໜົນ ຈະມອງໄປໄກບ່າວແຈັບ.
ໂອ້ ມອງໄປໄກງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ມີເດ້ຄົນໂບກລົດບ່າວແຈັບ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ໄດ້ມີເຈົ້າໜ້າທີ່ໂບກລົດເດ້.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ນະ.
ສຸດຍອດເລີຍບ່າວໂບ້.
ນີ້ໆໆ ບ່າວແຈັບນີ້ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີປະເທດໄທ.
ສະທ້ອນແສງ
ສຸດຍອດບໍ່?
ອໍ ໄອ້ເສົາໄຟນີ້ຂ້ອຍອອນຊອນບ່າວໂບ້ ລຽງງາມເນາະ ເພິ່ນເຮັດລຽງກັນງາມຄັກເນາະນະ.
ກາງຄືນສະຫວ່າງແຈ້ງເລີຍເດ້ ປານ
ລ້ຽວຂວາ
ກາງເວັນເລີຍເດ້.
ບໍ່ 100 เมตร เลี้ยวขวาครับ
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດບ່າວໂບ້.
ສຸດຍອດບ່າວແຈັບ.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ຕ່າງຈັງຫວັດເນາະ ອັນນີ້ຕ່າງຈັງຫວັດເນາະ.
ຮອດແຍກນີ້ຈະເບິ່ງນະ ແຍກໄຟແດງປະເທດໄທຈະເບິ່ງນະ.
ຄັບ.
ບ່າວແຈັບເບິ່ງນະ ແຍກໄຟແດງ.
ນີ້ໆ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິ່ງໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງນີ້.
ໂອ້ຍ
ນີ້ໄຟແດງຈະໄປອຳເພີທ່າຫຼວງເດ້.
ຕອນນີ້ເຮົາຍັງຢູ່ຈັງຫວັດຫຍັງຕອນນີ້?
ຖ້າອອກຂວາທ່າຫຼວງ ນະຄອນລາຊະສີມາເນາະ.
ຢູ່ລົບບຸລີແລ້ວບໍ່?
ອອກຊ້າຍລົບບຸລີ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ອຳເພີໄຊບາດານ ຕົງໄປເພັດຊະບູນ. ໂອ້ ທຸກຄົນ
ໄຟແດງຈະເບິ່ງທີ່ບ່າວແຈັບ ລົດກໍເປັນລະບຽບເດ້.
ເປັນລະບຽບເລີຍ ຈອດລຽງລາຍກັນພີ່ນ້ອງ.
ສະແດງວ່າໄຟແດງນີ້ ນະ ແຍກໄຟແດງໄຟຂຽວນີ້ບໍ່ເຄີຍເສຍແມ່ນບໍ່? ເສຍຢູ່ບໍ່?
ເພິ່ນດູແລຢ່າງດີເລີຍ ເພິ່ນຕວດສອບຕະຫຼອດເດ້.
ມີສຳຮອງ.
ຄືເຫັນບາງປະເທດນັ້ນຄືວ່າເສຍ 3-4 ມື້ ຄືວ່າແຖວສີລັງການະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ບ່າວຕົ້ນ
ສີລັງການີ້ຄືເສຍ
ເສຍກໍບໍ່ເກີນເຄິ່ງມື້ເດ້ບ່າວຕົ້ນ.
ແມ່ນ.
ຖ້າໄຟເສຍປຶບ ເຈົ້າໜ້າທີ່ລົງມາເປົ່າລູກຫວີດໃຫ້ ອຳນວຍຄວາມສະດວກ
ອຳນວຍຄວາມສະດວກເລີຍ.
ແມ່ນ ສັນຍານໄຟເສຍ ສັນຍານມືມາເລີຍເດ້.
ໂອ້ ຄັບ.
ເສຍຮອດມື້ໜຶ່ງສອງມື້ຍັງບໍ່ມາດູແລ ຖືວ່າຄົນແລະເສຍບັດນີ້ເນາະ.
ຄົນແລ້ວຊິຖືກຈ້າງ ບ່າວແຈັບເອີຍ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນແລ້ວ. ນີ້ລ້ຽວໄປເບິ່ງນີ້ບ່າວຕົ້ນນີ້
ອອກຂວາໄປທຸກຄົນ.
ມ່ວງຄ່ອມ.
ມ່ວງຄ່ອມຄັບຜົມ.
ໂອ້ ເຫັນພະພຸດທະຮູບອົງໃຫຍ່ສູງໆ.
ໝາກມ່ວງ ຕົ້ນໝາກມ່ວງ.
ມ່ວງຄ່ອມເພື່ອນ ມ່ວງຄ່ອມ.
ມ່ວງຄ່ອມ ແປວ່າໝາກມ່ວງ ມ່ວງກົງ ມ່ວງງາກົງ.
ສີມ່ວງນີ້ ສີມ່ວງນີ້ນະ ມ່ວງຄ່ອມນີ້ນະ ບ່າວຕົ້ນ.
ຕົ້ນໝາກມ່ວງນີ້ນະ.
ນີ້ໆ ຈະເຫັນເຊເວັ່ນເດ້ ບ່າວແຈັບ. ໂອ້ ຕ່າງຈັງຫວັດມີເຊເວັ່ນເດ້.
ອັນນີ້ອຳເພີຫຍັງບ່າວໂບ້ນີ້?
ເອົ້າ ເພິ່ນກໍບອກວ່າມ່ວງຄ່ອມເດ້.
ມ່ວງຄ່ອມ ອຳເພີ ຊື່ອຳເພີວ່ານັ້ນນະ.
ຈັ່ງວ່າຊິແມ່ນນະເນາະ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າຕ່າງອຳເພີເລີຍນະຄັບທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນໃນຕົວຈັງຫວັດນະນີ້ ເບິ່ງຖະໜົນຕ່າງອຳເພີນະນີ້.
ຖະໜົນບ່າວແຈັບ
ຖະໜົນຕ່າງອຳເພີນະບ່າວໂບ້ ອັນນີ້ນະ.
ພຸ້ນນະ ພະພຸດທະຮູບອົງໃຫຍ່.
ໂອ້ ເຫັນພະພຸດທະຮູບອົງ ສາທຸ ຂໍໃຫ້ລູກຫຼານເດີນທາງປອດໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໃຫຍ່ທຸກຄົນ.
ເງີຍຂຶ້ນຈັກໜ່ອຍແລ້ວບ່າວແຈັບ.
ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງນີ້ເດີ ຂໍໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ທຸກຄົນນະມັດສະການຮ່ວມກັນເດີທຸກຄົນເດີ. ນະມັດສະການຮ່ວມກັນ.
ເບິ່ງຖະໜົນບ່າວແຈັບ.
ຖະໜົນບໍ່?
ເສົາໄຟຟ້າ.
ໂອ້
ເສົາໄຟຟ້າບ່າວແຈັບ.
ໂອ້ ເນາະ
ເສົາໄຟຟ້າບ່າວແຈັບ.
ສະທ້ອນແສງເນາະບ່າວໂບ້ເນາະ ແບບວ່າຖືກແສງແດດກະທົບໃສ່ໄອ້ເສົາໄຟນະ ແສງສະຫວ່າງອະ.
ເສົາໄຟບ່າວແຈັບ ເສົາໄຟ.
ໂອ້ ໂຮງຮຽນສີຊົມພູງາມເດ້.
ໂຮງຮຽນ รีวิวโรงเรียนสีชมพู
อยากไปรีวิว
รีวิวโรงเรียนนะสีชมพูสะอาดแท้
โอ้ยบ่าวต้นก็เห็นยังก็อยากรีวิวหมดเลย
โอ้
นี่แหละ คนที่บ่เคยมีเนาะเพื่อนมัน <laughs> ยอมรับนะ
คนที่บ่เคยเจ้าเบิ่งถนนทางหน้าบ่าวแจ๊บ
อ๋อทุกคนเบิ่งเด้อตรงนี้นะทุกคนนี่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 
โอ้ฟังนี้ต่างหาก
อันแนมเบิ่งนี่คือไฟเพิ่นเปิดไฟแต่บ่แม่นพี่น้องว่าแสงไฟมันกระทบใส่แสงพระอาทิตย์กระทบใส่น้องมันเหลื่อม เหลื่อมนี่แปลว่าหยังเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะสะท้อนแสงทุกคน
เหลื่อมเงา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 
เงาสะท้อน
เงาสะท้อนแสงเงาสะท้อนทุกคน
อำเภอด่านขุนทดอำเภอท่าหลวงชัยบาดาลตรงไป
แสง ครับ
นี่คือสะพานยกระดับหรือเปล่าแจ๊บ
วันนี้ต่างอำเภอเด้อพี่น้องเด้อวันตัวจังหวัดยังมีสะพานยกระดับทุกคน
โอ้โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ รถเสียรถเสีย
รถเสียครับทุกคน
เบิ่งสะพานต่างยกระดับบ่แจ๊บ
โอ้ต่างจังหวัดต่างอำเภอเนาะบ่โบต่างอำเภอได้ไหน ก็เพิ่นก็ยังมีสะพานยกระดับแบบนี้
เอ้าเป็นเรื่องดีได้บ่แจ๊บสิ่งที่ดีที่เขาถ่ายทอดพุ่นน่ะ
เนาะ
พ้นพื้นพ้นทางเกษตรกรรมไป
โอ
ค้าไปขาย้
นี่ไร
นี่แหละพุ่นป่าอ้อยพุ่นบ่แจ๊บพุ่น
แน่นอนนะพื้นที่เพาะปลูกเพิ่นเนาะป้าโตพี่น้องพื้นที่เพาะปลูกเบิ่งนะทุกคน
ปลูกยังเพื่อน
อุ้ยเบิ่งถนนก่อนบ่แจ๊บเบิ่งถนนก่อน
อ้อยเพื่อนปลูกอ้อยเพื่อนเลย
โอ้สุดยอดเลย
เขาพักดินไว้ข้างแน่ได้เลย
คักคัก
พักดินใส่ปุ๋ยใส่หยังว่าข้างแน่ได้พัก
คักแน่
พืชหมุนเวียนเด้ปลูกหมุนเวียนเด้ปลูกอ้อยปลูกมันเด้สลับกันเด้บ่
ดินหมุนเวียน
โอ
แจ๊บ้
บ่โว้
ถนนซ่อนเสาไฟเด้บ่แจ๊บ
สดใสขนาดเลย
โอ้ยเจ้าซ้อนเสาไฟคนว่าซ้อนเสาไฟคนซ้อนตรงหน้านี่ก่อน
ซ่อน ซ่อนตรงหน้า
ตรงหน้าติดภูเขาเขามาแบบนี้
เฮ้ยเอา บ่แจ๊บบ่แจ๊บเดี๋ยวโอกาสหน้าพอกันไหมลากคลิปไปคนนี้
โอเคครับพี่น้องกับคลิปนี้บ่าวโบบ่าวแจ๊บบ่าวต้นกับฝาก คลิปวิดีโอนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนะทุกคนเนาะถือว่าพวกเราก็เดินทางมา200กว่ากิโลนะครับทุกคนก็ฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสนับสนุนพวกเรา3คนด้วยกันบ่กดข้ามโฆษณาเด้อทุกคนเด้อก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสวัสดีบ่าวโบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ